ได้คิดมวยไทยกับทางด้านของน้องได้ ปอแหลมทองครับ รองพิเศษก็แจ้งเลยครับเป็นคู่พิธีเปิดแล้วก็รายชื่อนะครับรายชื่อผู้ให้การสนับสนุน birthday ของสทคนยูบุญใหญ่ วันนี้บรรยากาศก็ถือว่าน่าจะได้ บอกว่าเมื่อตอนเช้าๆนะประมาณ4 โมงเช้าเนี่ยว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนปรับเคลื่อน ช่วงบ่ายๆครับอากาศก็เป็นใจ เอาปีลงแห้งขึ้นเลยเว้ยเอาลูกแน่ปี อาสามีพ่อ ทีมงานสมบัติมวยไทยทีมงานของทางด้าน เลิศศักดิ์ จากเงินแพงกับจะดีนะโอ้ขอต้อนรับพี่เสียวิทย์อย่างเสียธัญรัตน์ โอ้กับเงินเพลงเงินแพงอะไรแน่กับเงินตีกับต่อยลงมาเอาตามเงินต่อที่เป็น กันของดีกับแพง ของถือกับถือลงคือกันนั่นแหละ เมื่อวันนี้ birthday เลิศสาเกษตรเอ็นซี่สดจากขั้ว สดจากขั้วสดจากไร่นะรุงไม่ไต่ไล่ไม่ตอมมาจากกัน สันติสอจิมแมนช็อปนี่ก็ถือว่าดาวค้างฟ้า นะผู้อยู่วงการมวยโอ้ย รุ่นราคาในการก็กลับบ้านเก่าบ้านไปหมดแล้วล่ะแต่ว่าสันติยังอยู่นะลุงบุญทรแม่ยังอยู่เหมือนเซียนสีบ้านพ่อมันก็ยังอยู่นะ
<laughs> โอ้ คู่นี้5 ยกนะครับ10,000 กับ 200ครับฝั่งละ 5,100 นะครับ แดงนี่ก็เจ้าซัน บุญใหญ่999เจ้าของพื้นที่ครับในสีเสื้อของเสี่ยเซ้งโปรโมเตอร์นะครับ ยกที่หนึ่งครับ โอ้เมืดวารินนี่ก็มาแล้ว ต้อนรับด้วยนะครับผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการ มวยเทคนิคนี่มันมากครับ <laughs> มันมากเหมือนกับดูงิ้วเลยครับ ยกที่หนึ่งครับเคยเจอกันมาแล้วครับ บอกว่าไม่ต้องอ่านเชิงดูใจครับ ยกชกสองพักสองครับ โอ้ขณะที่น้ำพุนี่พยายามขวางครับ แทงขวาไปทีนึงเอาเด้งขวาคืนครับขวามาเด้งซ้ายไป นี่ครับเอาแทงให้สูงครับ มวยต้นกล้าครับเสี่ยเซ้งนี่จัดให้ครับปีนี้เป็นเจ้าเพศ แฟนๆที่เข้ามาชมมวยก็ถือว่ามาร่วม birthday ครับ และก็รายชื่อผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนมา birthday เสี่ยเซ้งนี่เยอะครับวันนี้ ยกกับ ดูตัวน้อยๆครับ มีลูกทีมครับ แข้งขวามาขวาไปอีกครับทักทายที่พับนอกของ เจ้าน้ำพุครับน้ำพุเด้งขวาครับ ขวาไปอีก มวยสร้างนะครับมวยสร้างของเสี่ยเซ้งนะครับ ผู้บรรยายก็ทำตามโปรโมเตอร์สั่งนะครับ
ถึงทีมงานของเพชรพยัคฆ์ เจลุนสั่งลุยนับทีมงานของทางด้านเจ้ายอดบัณฑิตสิทธินาคาในแจ้งที่ 5,500 5,000 กับ 500 บาทครับยอดบัณฑิตสิทธินาคา ทีมงานโอ้ยนี่ยกที่ 4ครับเจ้าซัน
ยกสองครับ ไปยกสี่อะไรขนาด
พูดผิดเอาไปครับยกที่ 2ครับยกที่ 2
สงสัย ไม่มีโออิชิเลย โอ้บัตรมาแล้วครับแข้งครับ ส่งมวยคล้ายๆกันครับเจ้าซันกับน้ำพุ น้ำพุนี่ ในช่วงนิดนึงครับ โอ้แข้งขวาตามครับเจ้าซันเอา เบิร์น200ครับคู่นี้ เด้งขวา
แม่อย่างนี้ไม่ห่างนะรุ่งบัวทองอย่างนี้ไม่ห่างนะจ๊ะตันแย ไม่ห่างนะ เสียออสอย่างนี้ไม่ห่างนะได้หลากหลายครับดูแหลมแหลมครับ มีแล้วของติดนะครับมีเข่าซ้ายจิ้มด้วยเข่าขวา ซ้ายกับขวาครับมีลูกขวาง
เกมยกสองครับ
ว่าย คือเพิ่มเอาเพิ่มเอาจะเนาะปลาไก่เนาะ เงินขายงัวปะ โอ้ยเงินขายงัวมาปะเทนิปะเทเนอเอาได้ห้อยเจอได้ห้อยนะนะ ต้องดูว่าคู่นี้ครับ ท้ายนี่จะเป็นอย่างไรครับ ใครจะหนักใครจะแน่นนับยกที่สองนี่จบยกที่สองครับหมดยกที่สอง
นะครับ ลงตัว เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับว่ามีมวยอยู่ที่ไหนนะครับที่ฝากมานะครับ ยกที่3ครึ่งทางครับ 10,200 ครับ น้ำพุ กิติชัยงามวิไลครับผู้ชี้ขาดครับนี่แข้งมาครับแข้งครับ ไม่ให้จับแล้วครับทางด้านเจ้าซันครับ กะเล่นจังหวะออกแข้งวงนอกครับนี่
แม่ต้นนี่ไม่ห่างนะรุ่งโพธรนี่ไม่ห่างนะ ดูท้ายๆต้องมาดูครับแม่การแก้เกมของสงามวิไลครับแดงน้ำเงินนี่ทีมงานบุญใหญ่999ปอแหลมทอง เป็นมวยรุ่นเล็กๆครับ มีอนาคตไกลด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็แจ้งถึงทีมงานของเพชรพยัคฆ์ครับเจลุนสั่งลุย ตอนนี้ ยอดบัณฑิตสิทธิ์นาคาครับ แจ้งที่ 7,000 กับ 200แล้วล่ะ7,000 กับ 200แข้งขวาครับอ้าว เจ้าสันครับมีแข้งขวาครับเบรกไปลิงหลังเอาขวาขึ้นมานับพุขวาคนละแข้งเอาขวาลำตัว จากโอ้ยแม่ลูกนี้ครับสักครู่นี่แม่ ทอดถัก
โอ้เกือบไปแล้วครับ นี่ลุยครับน้ำพุครับนี่ขวางเสียบด้วยซ้ายเอาเด้งขวามาเจ้าซัน ซ้ายไปอีกน้ำพุ โอ้โหแม่
อย่านะ
โอ้
เอาอีกแล้วอย่า
กาแทงยอดได้เลยพี่แดง
มีเถียงไงลูกปูทองปิดเอาแข้งขวามาแล้วเจ้าสันต่อยขวาเจ้าจะเสียบด้วยขวาครับทางด้านน้ำพุ แม่ใกล้ก็คนละอย่างครับแม่มีกักมีคาครับ นอกกัดในครับโอ้แข้งขวาแล้วก็ตั้งครับ ขวามา เอาซ้ายทีนึง โอ้ แข้งขวาสองแข้งทีขวาทีขวาโอ้ เอาเจ็บด้วยซ้ายขวากดขวาโอ้ยโอ้ยจิ้มด้วยเข่าขวาอีกแล้วแม่ หลุดหลวมไม่ได้ โอ้ แม่แตะปลาทูทองนี่ลั่นสนามเลยวันนี้จากมุมแดงไปสู่น้ำเงินน้ำเงินก็มาฝั่งมุมขาว แม่ทีมงานของเพชรเอก นี่เจอกับยอดบัณฑิตก็ไฟที่สองเช่นเดียวกันครับเป็นมวยใหม่ครับแต่ว่าเดิมพันนี่เป็นหมื่นโอ้นี่เสียลูกเสียทรงออกไปยกที่สี่ครับยกที่สี่
นี่ยก 4 ครับ 10,200 ครับ ทำได้ทำเลยครับ แค่ยก 4 นะครับ โอ้โห เอาแลกแข้งครับ โอ้ ยัดขวามา โอ้ ตั้งกำแพงครับ ไม่สนนะครับ ทางด้านน้ำพุครับ เจ้าถิ่นครับ น้ำพุแข้งขวามา เจ้าซัดขวามาอีก
โอ้โห รับมากๆ เลยครับ รุ่งภูธร โอ้โห ฉายแววแล้วครับ ขวายาวๆ แน่นๆ ครับ ยก 4 ครับ ยกสำคัญ แม่นอกในหรือเปล่าครับ คนนี้ลุงกล้วย ขวานี่ทางด้านของ แม่ต้องออกอาวุธ ต้องต่อเนื่อง เอาขวาอีกแล้ว เมื่อวานเห็นแล้ว 41 นะ
โอ้
ไอ้เจ้าเดิมภูไทย โอ้ มาครับ ต้องมีโต้ ต้องมีเถียง ต้องต่อเนื่องครับ บุกอาวุธมวยไทย แม่ ผู้หมวดวรนาถนครชัยครับ หนุ่มทับทันห้วยทับทันเกรียงไกร ตัวนี้นี่สาวตอบเยอะ แต่ช่วงนี้หล่อขึ้นผิดหูผิดตา มนต์ตรงหมู่ทุกคน ออกได้ต้องออกเลยครับ ไปใกล้ครับ ไปใกล้เลย ขวาอีกแล้ว โอ้โห เอามาครับ ต้องต่อเนื่องครับ ทำได้ก็ต้องทำ ต่อยขวาครับ แข้งขวา เอาขวามา
โอ้ ไม่ให้จับเลยครับ เจ้า
โอ้ ให้ตัว โอ้ย มาครับ อ้าว อ้าว
โอ้ ออกสไตล์พม่ารอดจังหวะฝีมือแล้วตอนนี้
อย่าชะล่าใจนะ รุ่งภูธรนะ เอ้า ขวาอีกแล้ว ขวาหลุดไป เอาหลุดมา อย่าหลุด อย่าหลวมมาแล้วกัน ตั้งกำแพง เอาขวาไป เอาขวาครับ แม่นอกในครับ คู่นี้จบยกที่ 4 ครับ จบยกที่ 4
เพชรแลมบ้า เจ๊จอยสั่งลุยเก็บมา เพชรหงส์
เนี่ยยังไม่หมดเสียงระฆังไง มันเป็นไม่ได้
อุตส่าห์ไม่ใส่ชุดดำแล้วยังจะฆ่ากันอีก
แม่บาดใจเสียเหลือเกินครับ ไม่ได้เลย ยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้าย แต่ว่าแปรปาตุท่องไง อยู่แต่มุมใดมุมเดียวได้พอแล้ว อย่าย่างไปทั้งพูดทั้งเพจ อยู่แต่มุมนั้นได้พอแล้ว ยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับ
โอ้ นี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดไอแอนนะครับ แฟนๆ ต้องจับตาครับ ไอ้หนูอนาคตไกลครับ นี่ภาค 2 ครับ น้ำเงินนี่เคยชนะมาครับ หรือว่าสองภาคนี้อาจจะไม่พอครับคู่นี้ ภาค 3 ภาค 4 อาจจะตามมาครับ 200 ครับ แข้งวงนอกนี่เจ้าซัน เข่าวงในน้ำพุ ดูว่าอยู่ฝั่งไหนครับ โอ้ แข้งขวาครับ ขวาไปเรื่อยครับ ซ้ายกระแทก ขวามา เสียบคืน ซ้ายไป พยายามตั้งกำแพงครับเจ้าซัน เกมช่วงปลายยกสุดท้ายนะครับ
รอสักครู่ รอสักครู่ รับที่ท่านผู้หมวดชานรงค์ จอมหงส์ ทวีชัย หัวกองเม แล้วก็ไปที่บรรยงภูมิโคกรัก ไปที่แม่อี เสียวไส้จริงๆ ครับ แม่ทีมงานครับ คุณใหญ่ 99 ปอแหลมทองครับ แม่นอกกับในครับ แม่หืดขึ้นคอ แม่